สวัสดีค่ะนะ เรามาล้างหน้ากันด้วยจ้าพี่น้องนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายด้วยจ้า สวัสดีค่ะนะคะนี่ขายอย่างนะจ้าพี่น้องขายสบู่ล้างหน้าชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้าใส เป็นแบรนด์ของเราเองค่ะ ด้วยความที่เฮานี่เป็นคนมักขาดสบู่ล้างหน้าบ่ได้เฮาก็ตามหาสบู่ล้างหน้าที่มันตอบโจทย์ตัวเฮาเองเนาะเฮาก็เลย ตั้งเป้าว่าเฮาสิขายสบู่ล้างหน้าตัวนี้จ้ะพี่น้องแล้วก็บวกกับการขายสังขยาเด้อจ้ะพี่น้อง คันผู้ใดเห็นคลิปนี้สิอุดหนุนก็อุดหนุนได้เด้อจ้านะคะใส่ดีอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง ล้างมาอยู่หม่องนี้บังเสียงข่อยเสย แล้วเราก็จะอาบน้ำกันค่ะพี่น้องอาบน้ำแล้วก็จะไปเฮ็ดคลิปสวดมนต์ลง YouTube นะคะพี่น้อง ก็ มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเป็นน้ำกัน พี่ก็เคยนั่งคิดเด้ว่ามื้อนั้นที่เขา เจ็บไข้ได้ป่วยคันเฮาบ่พ้อคาถาพระมหาจักรพรรดิเฮาก็บ่คงบ่ดีขึ้น คันเฮาต้องให้เป็นลูกศิษย์เพิ่นเฮาก็ก็สิยอมเป็นเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาดีขึ้นได้ญ้อนเพิ่นหรือแม้เวลาออกไปค้าขายก็เฮ็ดให้เฮาค้าขายดีขายได้เนาะหรือแม้กระทั่งเฮาปรารถนาสิ่งใดเพิ่นก็สิให้เฮาแน่นอนนะคะนะพี่เชื่อจั่งซั้นอืม เฮาเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ได้จั่งซี้เนาะพี่น้องอ่ะ มันมันด้วยความที่ว่าเฮามาสายสร้างตัวตนก็เลยเว้าแต่เรื่องความรู้นะคะพี่น้องเรื่องขายของก็เลยสิบ่ขี้คร้านเว้าอ่ะสบู่ตัวนี้นะคะซอยในเรื่องหยังพี่น้องนะหนึ่งละช่วยผิวหมองคล้ำเราหายไปรูขุมขนกระชับใครที่รูขุมขนกว้างๆมีสิวผดสิวผื่นสิวเตรอยสิวอักเสบมีกระมีอะไร เอาไปใช้ อ่ะ ใช่แล้วก็จะได้คอลลาเจนนะคะตัวสบู่ตัวนี้ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวอ่ะ เสริมสร้างคอลลาเจนให้เป็นใต้ผิวแล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นลดอาการอักเสบต่างๆของใบหน้าและผิวกายด้วย ช่วยผิวชุ่มชื้นผิวเรียบเนียนกระจ่างใสจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ล้างแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้อง คันผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อสอบถามทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภา inbox มาได้เลยจ้ะพี่น้อง หรือ add ไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง หรือใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ พี่นิดมีคอร์สให้เรียนรู้จากคนสำเร็จก่อน เรียนรู้ฟรีอธิษฐานจิตได้เงินฟรีมาก่อน ค่อยมาทำด้วยกัน ถ้าอธิษฐานจิตแล้วไม่ได้เห็นคุณค่าตัวเองแล้วไม่อยากไม่ไม่กล้าคิดกล้าทำหรือแม้กระทั่งไม่พร้อมก็ไม่ต้องมาทำเพราะพี่ไม่อยากได้เงินใคร พี่อยากจะได้เฉพาะคนที่อยากจะทำจริง ๆ นะ อยากที่จะขายจริง ๆทำจริง ๆ ค่ะ เราจะทำเหมือนคนสำเร็จเลยเนาะที่ผ่านมาพี่ขายของออนไลน์มาก็เหมือนกัน โดยความที่เราเคยเป็นแม่ทีมมาก่อน เราก็ไม่เคยทำเพราะว่าเราอยากจะได้ตังค์ใคร เราเขามาทำเราก็สอนให้เขาขายดีขายเป็นขายปัง เขาสมัครใจกันทุกคนนะ เราก็อยากจะให้ทุกคนที่มาทำกับพี่เนี่ยสบายใจแบบนี้แหละ เพราะที่ผ่านมานะ พี่มีประสบการณ์อะไรหลายอย่างที่จะเล่าให้ทุกคนฟัง ผ่านอะไรมาเยอะแยะนะ ถ้าเราไม่ลองถูกลองผิด ลองทำมันไม่มีทางมีประสบการณ์และได้เอามาพูดบอกคนอื่นหรอก ว่าเราตัดสินใจทำเพราะอะไรยังไงทำไมถึงทำทำไมได้ทำได้ขนาดนี้เนาะทุกคนที่ผ่านมาทำไมพี่ทำได้ พี่กล้ากล้าลงทุนกล้าใช้กล้าขาย ถึงทำให้เราขายดีขายได้เว้ย ถ้าเราต่อให้มันเงินที่เราหามาได้หลักหมื่นหลักพัน มันก็ภูมิใจเว้ย ดีกว่าเราไม่ไม่ทำอะไรเลยอะ่ะ อ่ะนะคะ พี่ก็ขอไปแล้วค่ะ บ๊ายบายแล้วค่อยเจอกันที่คลิปสวดมนต์นะคะ เอา